ฉากถ่ายรูปแต่งงานของกุ๊บกิ๊บและงานนี้พี่หนุ่มกฤษผู้กำกับลงทุนเลือกเสื้อผ้าให้ทั้งคู่ด้วยตนเองและด้วยวิสัยทัศน์อันชาญฉลาดผสมผสานกับรสนิยมอันหรูหราของพี่หนุ่มเสื้อผ้าแต่ละชุดที่เลือกมานั้นจึงดูพอเหมาะพอเจาะกับนักแสดงทั้งคู่
แต่ดูลำบากนะ
แอะ คือ เออเออ
แกงมันเต๋อมาก
ตัวสั้นมากอ่ะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยตายตาย แต่ละชุด ไม่ยาวไป ก็สั้นปะ
กางเกงมันเต๋อมาก
ไม่สั้นแปะ ก็หลวมแปะ ไม่หลวมแปะ ก็ขาดมันซะเลย แอะ พี่หนุ่มคะ ตกลงไอ้ที่เลือกเลือกมันเนี่ย มันมีชุดไหนที่สมบูรณ์บ้างไหมคะคุณพี่เอ